สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้พบกับคณิตศาสตร์หมูหมูบาย Kruda กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนโดยใช้เศษหนึ่งส่วนสองเป็นเกณฑ์ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนเรามาทบทวนครึ่งหนึ่งของจำนวนนับกันก่อนดีกว่าค่ะ เด็กๆยังจำได้อยู่ไหมเอ่ย ครึ่งหนึ่งของจำนวนนับหายังไงนะ อ่ะ อย่างเช่นข้อหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของครึ่งของสามเท่ากับเท่าไหร่คะ ใครจำได้บ้าง การที่เราจะแบ่งครึ่ง ถ้าเราไม่ตั้งหาร นั่นหมายความว่าเราจะแบ่งสามออกเป็นสองกลุ่มเท่าๆกัน ใช่ไหมคะ อ่ะ สมมติ Kruda จะแบ่งบอลสามลูกนะ ลูกที่หนึ่ง สอง ลูกที่สามเราต้องแบ่งครึ่งใช่ไหมคะ คือการเอาเศษหนึ่งส่วนสองแบ่งครึ่ง แบบนี้เนาะ แปลว่าครึ่งของสามคือหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสอง โอเคไหมคะ ครึ่งของแปดคือเท่าไหร่คะ เราก็แบ่งออกเป็นสองกลุ่มเท่าๆกัน เหมือนเดิมเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปลว่าครึ่งของแปดมีค่าเท่ากับสี่นั่นเอง ต่อไปครึ่งของเก้าล่ะคะ เราก็แบ่งอีกครึ่งของเก้า แบ่งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อีกหนึ่งลูกเราจะต้องแบ่งครึ่งใช่ไหมคะ นั่นก็คือเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นครึ่งของเก้าคือสี่เศษหนึ่งส่วนสอง โอเคไหมคะ แล้วครึ่งของสิบเอ็ดล่ะ ครึ่งของสิบเอ็ดเท่ากับเท่าไหร่คะ เราก็แบ่งสิบเอ็ดเป็นสองกลุ่มเท่าๆกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เหลืออีกหนึ่งลูกแบ่งครึ่งนั่นคือเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นครึ่งของสิบเอ็ดคือห้าเศษหนึ่งส่วนสอง เด็กๆพอเข้าใจนะคะ ต่อไปเราจะมาเปรียบเทียบเศษส่วนโดยใช้เศษหนึ่งส่วนสองเป็นเกณฑ์กัน Kruda บอกไว้ก่อนเลยว่าเศษหนึ่งส่วนสอง มันคือครึ่งหนึ่งของตัวส่วน อีกครั้งหนึ่งนะ เศษหนึ่งส่วนสองคือครึ่งหนึ่งของตัวส่วน ซึ่งการเปรียบเทียบเศษส่วนโดยใช้เศษหนึ่งส่วนสองเป็นเกณฑ์ มีหลักการง่ายๆคือเราจะเปรียบเทียบตัวเศษ กับครึ่งหนึ่งของตัวส่วน โอเคไหมคะ ซึ่งครึ่งหนึ่งของตัวส่วนก็คือเศษหนึ่งส่วนสองนั่นแหละ คราวนี้เรามาพิจารณา ตัวอย่าง จงเปรียบเทียบ เศษหกส่วนสิบกับ เศษหนึ่งส่วนสอง เราคุยกันไว้แล้วตั้งแต่ตอนต้นว่าเศษหนึ่งส่วนสองตัวนี้นั้นคือครึ่งหนึ่งของตัวส่วน โอเคนะ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราต้องพิจารณาคือ พิจารณา ครึ่งหนึ่ง ครึ่งของ สิบ คือ ครึ่งของสิบคือเท่าไหร่คะ คือห้านั่นเอง เมื่อเราได้ครึ่งหนึ่งของตัวส่วนแล้ว เราจะนำตัว นำตัวเศษมาเปรียบเทียบกับครึ่งหนึ่งของตัวส่วนใช่ไหมคะ ตัวเศษของเราก็คือเศษหก ซึ่งหก กับ ครึ่งหนึ่งของตัวส่วนหกกับห้า หกกับห้า หกมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าห้าคะ หกมีค่ามากกว่าห้า ถูกไหม แสดงว่า เศษหกส่วนสิบมีค่ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองจบง่ายๆแบบนี้เลย ถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจ คุณอาจจะลองเปรียบเทียบกับแก้วน้ำนะ อ่า แก้วน้ำใบนี้คือแก้วน้ำที่ถูกแบ่งออกเป็นสิบส่วน ถูกไหมคะ เศษหกส่วนสิบนะ เศษหกส่วนสิบนะ เราจะแบ่งแก้วน้ำนี้ ออกเป็นทั้งหมดสิบส่วน อ่ะ Kruda แบ่งแก้วน้ำออกเป็นทั้งหมด สิบ ส่วน คราวนี้เราจะเปรียบเทียบกับครึ่งของตัวส่วนใช่ไหมคะ ครึ่งของตัวส่วน ส่วน สิบ ครึ่งของ สิบ คือ ห้า นะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครึ่งของ ครึ่งของ สิบ ก็คือ ห้า ถูกไหมคะ ระบายสีไว้ก่อน นะ เราได้เศษหนึ่งส่วนสองของส่วนสิบแล้ว โอเคไหมคะ ก็คือครึ่งหนึ่งของสิบนั่นเอง เราจะเทน้ำลงไปทั้งหมด หก ส่วน โอเคไหมคะ อันนี้ ห้า แล้ว หก ก็คือต้องเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งส่วนใช่ไหมคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมว่าน้ำที่เราเทลงไปน้ำเศษหกส่วนสิบที่เราเทลงไปนี้ มันมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง ใช่ไหมคะ เออ เพราะฉะนั้นตรงกันไหมคะ เศษหกส่วนสิบมีค่ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง เด็กๆพอเข้าใจไหม สิ่งแรกเด็กๆจะต้องเทน้ำลงไปให้ได้ครึ่งแก้วก่อน เพราะมันเปรียบเทียบกับเศษหนึ่งส่วนสอง เศษหนึ่งส่วนสองคือครึ่งหนึ่งเนาะ แล้วเด็กๆถึงเทน้ำในส่วนที่เราต้องการทราบลงไป เราถึงจะทราบว่าน้ำที่เราเทลงไป มากกว่าหรือน้อยกว่าครึ่งของตัวส่วน โอเคนะ ตัวอย่างแรกเด็กๆอาจจะยังไม่เข้าใจ เราลองไปดูตัวอย่างที่สอง จงเปรียบเทียบเศษสามส่วนแปดกับเศษหนึ่งส่วนสอง อ่าอีกแล้ว เด็กดูนะ เปรียบเทียบกับเศษหนึ่งส่วนสอง เราคุยกันไว้ว่าเศษหนึ่งส่วนสองคือครึ่งหนึ่งของตัวส่วน โอเคนะคะ พิจารณา ครึ่งของ แปด คือ สี่ ถูกไหมคะ ซึ่งตัวเศษของเราเศษสามส่วนแปดเศษเราคือสาม ซึ่งสามมีค่าเป็นยังไงกับสี่คะ มากกว่าหรือน้อยกว่า ซึ่งสามมีค่าน้อยกว่าสี่ แสดงว่า แสดงว่าเศษสามส่วนแปดมีค่าน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง อ่า เด็กๆลองมาวาดรูป น้ำแก้วนี้ต้องแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ส่วนคะ แปดส่วนใช่ไหม เด็กๆต้อง เทน้ำลงไปให้ได้เศษหนึ่งส่วนสองก่อนนั่นก็คือครึ่งแก้วคือครึ่งของแปดใช่ไหมคะ ครึ่งของแปดคือ คือ คือสี่นั่นเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะเทน้ำลงไป สี่ส่วนเนาะ อ่า ได้แล้ว แต่น้ำที่เราจะเทลงต่อไปนี่เศษสามส่วนแปด เราจะเทน้ำลงไปกี่ส่วนคะ สามส่วน เด็กๆสังเกตเห็นไหมว่า เศษหนึ่งส่วนสองหรือครึ่งหนึ่งที่เราเพิ่งเทไปเมื่อกี้มันมีค่าเป็นยังไง มากกว่า เพราะฉะนั้นส่งผลให้เศษสามส่วนแปดมันน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง Kruda ว่าเด็กๆเริ่มจะพอเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะมีแก้วน้ำสองใบ จงเปรียบเทียบเศษห้าส่วนหก กับเศษสามส่วนแปด อ้าว ไม่มีเศษหนึ่งส่วนสองให้เปรียบเทียบแล้ว ทำยังไงดี อ่า เด็กๆใจเย็นๆนะ วิธีการเราจะเปรียบเทียบเศษหนึ่งส่วนสองของตัวมันเองก่อน แล้วถึงนำแก้วน้ำสองใบนี้มาเปรียบเทียบกัน เอานะ เอาแก้วแรกก่อน แก้วแรกคือเศษห้าส่วนหก เศษห้าส่วนหกนะ เราจะเปรียบเทียบเศษห้าส่วนหกกับเศษหนึ่งส่วนสองก่อน เศษห้าส่วนหก เราจะต้องแบ่งแก้วนี้เป็นทั้งหมดกี่ส่วนคะ ถูกต้องค่ะ หกส่วน โอเคนะ อ่า หกส่วนแล้ว คราวนี้ ห้าส่วนหก เราจะต้องเทน้ำลงไปในแก้วกี่ส่วนคะ ห้าส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาละ เด็กๆ ดูสิ ใส่ไปตั้งห้าส่วน กับครึ่งหนึ่งของแก้ว ครึ่งของแก้วคือกี่ส่วนคะ สามส่วน หนึ่ง สอง สาม เกินไหม น้ำเกินครึ่งแก้วไหมคะ อ่า แก้วนี้น้ำเกินครึ่งแก้วไปแล้ว แปลว่าเศษห้าส่วนหกมีค่ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง โอเคนะ ต่อไปแก้วใบที่สอง แก้วใบที่สองเราจะแบ่งออกเป็นกี่ส่วนคะ แปดส่วน แบ่งก่อนนะ อ่า เรียบร้อย เราจะต้องเทน้ำลงไปทั้งหมดกี่ส่วนคะ สามส่วน ก็เทลงไปเลย สามส่วน ต่อไป เราลองเปรียบเทียบกับเศษหนึ่งส่วนสองของมันก่อนนะ เศษหนึ่งส่วนสองของแก้วนี้คือกี่ส่วนคะ ครึ่งของแปดคือสี่ส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า เด็กๆดูซิว่ามันเป็นยังไง เด็กๆเห็นไหมว่าเศษสามส่วนแปดมีค่าเป็นยังไงคะ มากกว่าหรือน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง น้อยกว่า เด็กๆสังเกตเห็นแก้วน้ำสองใบนี้ไหมคะ เห็นไหม เด็กๆพอจะเปรียบเทียบได้ไหมว่าแก้วน้ำสองใบนี้แก้วไหนมีน้ำมากกว่ากัน แก้วนี้ใช่ไหมคะ แก้วเศษห้าส่วนหกมีค่ามากกว่าแก้วเศษสามส่วนแปด เท่านี้เอง เด็กๆลองสังเกตนะว่า เศษห้าส่วนหกมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง เศษสามส่วนแปดน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง มันส่งผลให้เศษห้าส่วนหกมากกว่าเศษสามส่วนแปดเช่นกัน เปรียบเทียบง่ายๆ สี่เหลี่ยมก้อนนี้ สูงกว่าสามเหลี่ยม สูงกว่านะ วงกลมก้อนนี้ เตี้ยกว่าสามเหลี่ยม ส่งผลให้สี่เหลี่ยมสูงกว่าวงกลม พอเข้าใจไหมคะ สี่เหลี่ยมสูงกว่าสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมสูงกว่าวงกลม เพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมก็ต้องสูงกว่าวงกลมเช่นกัน พอเข้าใจไหม อ่า ลองไปอีกข้อหนึ่งนะ จงเปรียบเทียบเศษสองส่วนสามกับเศษสามส่วนเจ็ด วิธีเดียวกันเลยค่ะ สิ่งแรกที่เราจะทำ เราจะเปรียบเทียบกับเศษหนึ่งส่วนสองของตัวมันเองก่อน โอเคไหม เราจะแบ่งแก้วน้ำแก้วนี้เป็นสามส่วน สมมุติว่ามันเท่ากันมากมาก โอเคนะ เราจะเทน้ำลงไปกี่ส่วนคะ สองส่วน โอเค คุณเทน้ำก่อนนะ เทน้ำลงไปสองส่วน อ้าว แล้วครึ่งหนึ่งของสามส่วนล่ะ ครึ่งหนึ่งของสาม แบ่งสามออกเป็นสองกลุ่มใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง อ้าว อีกอันนึง อีกครึ่งหนึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้นครึ่งของสามคือหนึ่งส่วน กับอีกครึ่งของหนึ่งส่วน น้ำแก้วนี้เกินครึ่งไหมคะ เกินครึ่ง เพราะฉะนั้นหมายความว่าเศษสองส่วนสามมีค่ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง อ่ะ มาดูอีกแก้วหนึ่ง เราต้องแบ่งแก้วนี้เป็นกี่ส่วนคะ เจ็ดส่วน แบ่งแล้วนะ สมมุติว่ามันเท่ากันมาก เราจะต้องเทน้ำลงไปกี่ส่วนคะ สามส่วนใช่ไหมคะ เราก็เทลงไปเลย สามส่วน อ้าว คราวนี้เราจะมาเปรียบเทียบกับครึ่งหนึ่งของแก้วใบนี้นะ ครึ่งของเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่ เราก็แบ่งออกเป็นสองกลุ่มเท่าๆกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็คือ อีกลูกหนึ่งก็แบ่งเศษหนึ่งส่วนสองนับเลย เพราะฉะนั้นครึ่งของเจ็ดคือสามเศษหนึ่งส่วนสองใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็อีกครึ่งหนึ่ง เห็นไหม เรียกสังเกตนะ น้ำในแก้วนี้มันเป็นยังไงกับเศษหนึ่งส่วนสองคะ น้ำเศษสามส่วนเจ็ดกับเศษหนึ่งส่วนสอง เศษสามส่วนเจ็ดมากกว่าหรือน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองคะ ดูสิ ดูในแก้วสิ น้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้น แสดงว่าเศษสองส่วนสามมีค่ามากกว่าเศษสามส่วนเจ็ดนั่นเอง เหมือนเดิม ถ้าสมมุติว่าสี่เหลี่ยม สมมติให้อันนี้เป็นสี่เหลี่ยม สูงกว่าสามเหลี่ยม และสามเหลี่ยมสูงกว่าวงกลม เพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมก็ต้องสูงกว่าวงกลมด้วย ใช่ไหมคะ เด็กๆพอเข้าใจนะ อ่า ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้ว Kruda ฝากไว้ให้คิดหนึ่งข้อ จงเปรียบเทียบเศษเก้าส่วนสิบหกกับเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสอง ถ้าใครคิดได้แล้ว ลองส่งคำตอบมาบอกคุณครูบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยกันในคลิปต่อไป วันนี้พบกันแค่นี้ บ๊ายบาย